สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าเทคนิคโน้มน้าวใจด้วยการฟังไม่ใช่การพูด เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางครั้งเวลาที่เราพยายามโน้มน้าวใจคน ยิ่งเราพูดมากเท่าไหร่ผลลัพธ์กลับดูแย่ลงเท่านั้น แล้วถ้าไม่พูดชักแม่น้ำทั้งห้ายังมีวิธีอื่นที่ทำให้คนคล้อยตามได้อีกไหม หนังสือเล่มนี้มีคำตอบค่ะ มาร่วมเรียนรู้เทคนิคการฟังเชิงรุก ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ชาวญี่ปุ่น เพียงนำไปใช้ แล้วคุณจะโน้มน้าวใจคนได้อย่างง่ายดาย โดยที่ยังไม่ทันพูดอะไรสักคำ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นลูกค้าหัวหน้าคนรัก ลูกหรือใครก็ตามค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ห้าบทด้วยกัน แต่ผู้สรุปนะคะ เขาได้เน้นสรุปบทที่หนึ่งและบทที่ห้า บทที่หนึ่งคือเทคนิคการฟังเชิงรุก การฟังเชิงรุกนะคะ จะมีขั้นตอนสำหรับการฟังเชิงรุกอยู่สามขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมตัวนะคะ ตั้งเป้าหมายการสนทนา รวบรวมข้อมูล คิดคำถาม การมีเป้าหมายมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะพอเราได้สิ่งที่ต้องการเนี่ย คุณอาจไม่อยากคุยกับเขาต่อแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมีศิลปะในการ balance บางครั้งคุณอาจได้สิ่งที่ไม่ได้อยู่ในเป้าหมาย แต่อาจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง ลงสนามจริงค่ะ แสดงการตั้งใจฟังตลอดเวลานะคะ หาจังหวะเพื่อถามให้เหมาะสม ควรเป็นคำถามที่กระตุ้นให้เขาอยากจะตอบนะคะ สนุกที่จะตอบ เป็นคำถามที่ทำให้เขาได้คิดในมุมที่อาจไม่เคยคิดมาก่อน หรืออาจเป็นคำถามที่ยากและท้าทาย แต่ถ้าเขาตอบได้จะเป็นผลดีกับธุรกิจของเราค่ะ วิธีทดสอบง่ายๆนะคะ ว่าคำถามนั้นดีไหม คือให้ลองถามคำถามนั้นกับตัวเองว่า ถ้าเป็นเราเราอยากจะตอบหรือเปล่า และขั้นตอนสุดท้ายติดตามผลค่ะ เมื่อสนทนาจบแล้วนะคะ ให้ทักไปคุยกับเขาว่าเป็นยังไงบ้าง สะดวกเจอกันอีกเมื่อไหร่ เพียงสามขั้นตอนนี้ก็จะช่วยให้ทุกอย่างผ่านฉลุยค่ะ บทที่ห้า วิธีฝึกฝนและนำไปปรับใช้นะคะ สำหรับวิธีการฝึกฝนและนำไปปรับใช้ของการฟังแบบเชิงรุก ก็จะมีการนั่งฟังเงียบๆจนกว่าอีกฝั่งจะพูดจบค่ะ การฟังเชิงรุกนะคะ ไม่ใช่การนั่งเงียบตลอดเวลานะคะ ผู้ฟังสามารถสื่อสารโต้ตอบกลับได้ทั้งการรับคำ พยักหน้าพูดถามกลับ แสดงความห่วงใย เพื่อให้ผู้พูดรับรู้ได้ว่าเรากำลังตั้งใจฟังอยู่ค่ะ หรือจะเป็นการสร้างความสนิทกับอีกฝ่ายนะคะ พยายามหาเรื่องที่อีกฝ่ายชอบแล้วคุยเรื่องนั้น คือก่อนที่คุณจะไปคุยกับเขาเนี่ยพยายามหาข้อมูลให้ได้ว่าเขาชอบอะไรนะคะ อาจจะสังเกตจากสิ่งที่เขาโพสต์ในโซเชียลมีเดีย เช่นถ้าเราเห็นว่าเขาชอบทำอาหารเนี่ย ก็ให้เราหมั่นคุยเรื่องอาหารที่เขาชอบทำ มันจะทำให้การสนทนานั้นดำเนินต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่จบค่ะ ข้อสามนะคะ ทำความเข้าอกเข้าใจคนพูดให้ได้มากที่สุด พยายามรู้จักคนที่พูดด้วยให้มากที่สุดนะคะ รู้ไปถึงลักษณะนิสัย บุคลิก ความฝัน ความต้องการ ตั้งคำถามที่ถูกต้อง ตั้งคำถามไปเรื่อยๆ จนเจอบางสิ่งที่ทำให้เราเข้าอกเข้าใจเขาค่ะว่า อ๋อ เขาเป็นคนแบบนี้แล้วเราจะได้คุยในเรื่องที่เขาชอบ เขาอยากฟังมากที่สุด จบไปแล้วนะคะ สำหรับเทคนิคโน้มน้าวใจด้วยการฟังไม่ใช่การพูด สรุปบทแรกเทคนิคการฟังเชิงรุก มีอยู่สามขั้นตอนด้วยกัน คือการเตรียมตัวตั้งเป้าหมายในการสนทนา การลงสนามจริง หาจังหวะถามเพื่อให้เหมาะสม และสามติดตามผล หมั่นติดต่ออีกฝ่ายเป็นระยะเพื่อหาโอกาสสนทนาในครั้งถัดไปค่ะ และบทที่ห้าวิธีฝึกฝนและนำไปปรับใช้ นั่งฟังเงียบๆจนกว่าอีกฝ่ายจะพูดจบ สร้างความสนิทกับอีกฝ่าย ทำความเข้าอกเข้าใจคนพูดให้ได้มากที่สุดค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย